เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกอาสววินแล้วก็ channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมารับของฟรี Roblox ทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันนะครับผมคุณผู้ชมครับแต่ว่าแว่นตาที่ผมจะพาไปรับเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นของก๊อป limited นะครับผมถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าเป็นของก๊อป limited limited ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมผมขอนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเอาละจะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับนี่เลยครับผมคุณผู้ชมครับของฟรีที่ผมจะพาไปรับนะครับผมมีแบบว่า fan club head prop นะครับผมตรงนี้นะครับผมบนหัวของเรานะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแฟนคลับ alien sunglasses นะครับผมเป็นแว่นตาแบบนี้นะนี่เลยคุณผู้ชมแล้วมันเหมือนกับของ limited อันนี้นี่เหมือนไหมคุณผู้ชมว่าเหมือนปะดูเห็นว่ามันตั้งใจก๊อปเนี่ยผมรู้เลยแล้วนี่ไอของไอเทม limited ชิ้นนี้นะครับผมราคา เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ Robux นะครับผมหรือว่า value หกพันสองร้อย value นั่นเองแต่ว่านี้วันนี้เราสามารถมารับฟรีได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมเพียงทำตามขั้นตอนคลิปวิดีโอผมเลยเด้อ map ที่ผมจะพาทุกคนเข้าไปนะครับผมนี่เลยครับผม เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด World นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้ description ข้างล่างเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมกันแล้วกด play ไปเลยครับหลังจากที่เข้ามาใน map นะครับผมคุณผู้ชมครับคุณจะเจอแบบนี้เลยนะครับผมสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยผมบอกเลยนะก็คือคุณผู้ชมครับคุณลองกดทางขวามือตรงนี้ครับผมอันนี้ใช่ปะวะใช่อันนี้เลยคุณผู้ชมก็คืออันอันทางอันล่างสุดนะครับผมกดเข้าไปเลยจะมีอันนี้นะครับผมกับอันนี้ที่สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ นะครับผมกับอีกอันหนึงก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับผมเท่ากับเบ็ดเสร็จเลยคุณจะต้องเก็บตังค์เนี่ยก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมคุณผู้ชมถึงจะได้ของทั้งสองอย่างนี้นะครับผมส่วนวิธีการเก็บเลยคุณผู้ชมคุณเห็นเขียวๆด้านหน้านี่ไหมคุณจะต้องเดินเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมครับจนกว่าจะครบ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมนี่เลยนี่เลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดินเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะตรงนี้คืออะไรวะไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเดินเก็บนะครับผมเห็นไหมมันจะแบบมีมีนู่นมีนี่ให้เล่นนะครับผมคุณผู้ชมครับเราเดินมาขึ้นทางนี้ครับผมนี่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 เดินเก็บแบบนี้เก็บให้หมดเลยนะนี่นี่ตรงนู้นตรงนู้นก็มีนะครับผมส่วนคนส่วนจุดที่แบบว่าเคยเก็บไปแล้วนะครับผมมันก็จะสามารถเก็บได้อยู่ดีนะคุณผู้ชมนะมันจะแบบกลับมา spawn อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องไปมายตรงนี้เลยนะครับผมเพียงแค่เล่นตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บให้ครบ สองหมื่น กว่านะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่แบบว่าอุ้ยเอาไม่ตายเหรอวะเอาไม่ตายแล้วกูขึ้นยังไงอ่าฮ่า map bug โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับผมแบบว่าตัดไปให้ตอนที่ผมเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมตัดภาพไปเลย เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินเก็บมานะครับผมจนเงินผมตอนนี้ก็ สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับผมแล้วกดทางขวาครับผมแล้วเราก็กดซื้อตรงนี้ไปเลยเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับเราซื้ออันแรกแล้วนะครับผมแล้วเราก็กดซื้ออันที่สองไปเลยครับผมคุณผู้ชมครับคุณก็จะได้เบสมาเลยสองอันนะครับผมหลังจากที่คุณกดซื้อสองอันแล้วถ้าเสร็จตรงนี้แล้วออกจาก map ได้เลยครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลยครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ของเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสองอย่างนี้เป็นยังไงครับสวยกันไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมรักทุกคนมากๆนะครับผม see you บ๊ายบายจุ๊บมั่ว